ไม่ได้มุสาวาปึ้งจ้าใครที่มีปัญหาตอนนี้ผิวแบบว่ามันคล้ำจังเลยแม่ผิวแบบผิวหนูดำอะแม่ทำยังไงดีตัวนี้เลยค่ะแม่แนะนำเลยนะคะตัวนี้เป็นสครับของแม่เองชื่อว่าสครับเจคาวคุณดูเป็นสครับเกลือเป็นเกลือจากทะเลเดดซีไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนไม่มีแอลกอฮอล์และไม่มีน้ำหอมตัวนี้นะคะใช้น้ำมันหอมและเหยจากธรรมชาติกลิ่นเปปเปอร์มินต์แทนน้ำหอมคุณอารมณ์เหมือนแบบว่าสปาแพงๆชั่วโมงหนึ่งประมาณ 6,000 บาท ฉันลองมาแล้วตัวนี้ปึ้งจริงสาวเขาช่วยเรื่องผิวขาวใครที่ผิวโดนแดดมาใครที่ดำกรรมพันธุ์ตัวนี้ช่วยด้วยใครที่มีสิวตามตัวสิวที่หลังตัวนี้ช่วยค่ะคุณนะคะข้อศอกดำตะตุ่มดำเข่าดำขาหนีบดำก้นดำอ่ะต้องจัดนะคะขัดไปเลยทุกวันแต่ถ้าทั้งตัวเนี่ยขัดอาทิตย์หนึ่งไม่ต้องเกิน3 ครั้งนะคะจากเกลือนะคะคุณตัวนี้จะกลายเป็นมาขัดไปกลายเป็นมากลายเป็นเนื้อครีมเห็นปะ 1-3 นาทีแล้วล้างออกนะคะขัดออกเนี่ยกลิ่นหอมมากตัวเนี้ยกลิ่นหอมแบบ หอมแบบสดชื่นหอมแบบผ่อนคลายนะคะตัวนี้ล้างออกปุ๊บผิวจะนุ่มๆอารมณ์เหมือนผิวเด็กนะคะสาวดูนะ ประมาณ1กระปุกเนี่ยที่รักเห็นผลแล้วนะเห็นผลแล้วนะบอกเลยใครใส่สครับก็ต้องมีสครับจ๊ะแล้วนะคะตัวนี้นะคะ1กระปุกราคาแค่349 บาทจัดส่งให้ฟรีตอนนี้มีโปรโมชั่น2กระปุก660 บาท3กระปุก930 บาท5กระปุก1,450 บาทจัดส่งฟรีนะคะล้างกันเลยคุณ นี่จ้ะ ไม่ได้มุสาวาปึ้ง คำสั่นปึ้งเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย โอ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เธอฉันล่อนช่วงสงกรานต์ฉันแบบแดดฉ่ำมากแต่ฉันผิวไม่ดำเลยผิวไม่คล้ำเลยเพราะว่าฉันกลับมาฉันก็นี่แหละจ้ะสครับเจคาวสครับของจ๊ะเอกราคาแค่349 บาท ปึ้ง